ไฮโซหนุ่มขอแก้ข่าว ทำนางเอกดังรักร้าว ขอชี้แจงจู่ๆก็งานเข้า จู่ๆก็งานเข้าสำหรับไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์ ไฮโซหนุ่มคนดังที่โดนโยงในข่าวซุบซิบว่าเป็นมือที่สาม ทำนางเอกดังรักร้าว ในข่าวนั้นมีภาพของไฮโซแชมป์และนางเอกสาวพริ้ง ชุติญาจากช่องแปด เป็นเหตุให้ไฮโซแชมป์ต้องรีบชี้แจงผ่านอินสตาแกรม ผมขอชี้แจงในหน้าถัดไปครับ รบกวนแก้ข่าวให้ผมด้วยครับ พร้อมข้อความชี้แจงดังนี้ ข่าวที่เกิดขึ้นผมยืนยันว่าผมไม่ใช่มือที่สาม ผมและน้องพลิ้งเราคุยกันจริง ผมไปไหนมาไหนด้วยกันแบบเปิดเผย ไม่เคยหลบซ่อนใคร ปัจจุบันผมและน้องพลิ้งอยู่ในช่วงเวลาศึกษาดูใจกัน โดยไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลหลายคนที่ได้โดนโยงประเด็นเข้ามาในข่าว